สวัสดีครับ นี่คือทีวี สามร้อยหกสิบ องศาเที่ยงวันทันเหตุการณ์นะครับ วันนี้เรามาติดตามความเคลื่อนไหวหลังการเปิดฉากประชุม cites ในประเทศไทยครับ อนุสัญญาว่าด้วยการค้าระหว่างประเทศซึ่งชนิดสัตว์ป่าและพืชป่าที่ใกล้สูญพันธุ์เป็นชื่อภาษาไทยของ cites นะครับ นอกจากนี้เรื่องของการผลักดันการห้ามค้างาช้างที่เกิดขึ้นเป็นข่าวใหญ่ในประเทศไทยเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เวทีโลกก็มีการผลักดันเรื่องของการห้ามค้าสัตว์และพืชป่าชนิดอื่นๆด้วยนะครับ อนุสัญญา cites จัดตั้งขึ้นเพื่อปกป้องสัตว์ป่ากว่า ห้าพัน สายพันธุ์และพืชป่ากว่า สองหมื่นเก้าพัน สายพันธุ์จากการลักลอบค้าทั้งนำเข้าส่งออกและการส่งออกซ้ำโดยประเทศสมาชิกจะมีการขึ้นทะเบียนสัตว์และพืชพันธุ์พืชพันธุ์ตามที่ได้ตกลงกันนะครับอีกหนึ่งในประเด็นร้อนที่ตัวแทนจากมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาจะนำเสนอในที่ประชุม cites ไทยก็คือการห้ามค้าขายหมีขั้วโลกและชิ้นส่วนหมีขั้วโลกที่เกิดขึ้นอย่างมากในแคนาดาด้วยปริมาณที่เพิ่มสูงขึ้น สี่ร้อยถึงห้าร้อย ชิ้นต่อปี มูลค่าจาก สองพัน ถึง ห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐต่อชิ้น ล่าสุดครับราคาหนังหมีต่อผืนสูงถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ดอลลาร์แล้วหรือ สามแสนหกหมื่น บาทครับน่าสังเกตก็คือว่าถือเป็นครั้งแรกที่ทั้งจีนและสหรัฐอเมริกานั้นมีการให้ความเห็นตรงกันในเรื่องนี้ และทั้งคู่ยังผลักดันให้มีการห้ามค้าเต่าน้ำจืดชนิดเต่าหับด้วยสำหรับกลุ่มประเทศในยุโรปก็เห็นด้วยแต่แคนาดาและกรีนแลนด์มีแนวโน้มจะคัดค้านครับนอกจากนี้สัตว์และพืชพันธุ์อื่นๆที่จะมีการหารือในที่ประชุม cites ไทยก็คือช้างแอฟริกันแรดขาวฉลามปลากระเบนบางสายพันธุ์กบจระเข้และพันไม้หายากในป่าเขตร้อนรวมถึงพืชสมุนไพรสำหรับประเด็นร้อนเรื่องการค้างาช้างที่พบมากในไนจีเรียคองโกและไทยนั้นนางสาวจันปายองค์ศิริวิทยาผู้จัดการงานรณรงค์ต่อต้านการค้าสัตว์ป่าหรือ wwf ประเทศไทยกล่าวว่าถือเป็นการเริ่มต้นการรณรงค์ที่ได้รับเสียงตอบรับที่ดีจากทุกภาคส่วนนะครับหลังทำการเคลื่อนไหวในประเทศไทยโดยส่วนใหญ่เห็นว่าต้องแก้กฎหมายการค้างาช้างในไทยที่กลายเป็นช่องโหว่ให้มีการนำงาจะงาช้างจากแอฟริกามาสวมรอยเป็นงาที่ถูกกฎหมายเพื่อส่งออกต่อได้ครับการประชุมอนุสัญญาว่าด้วยการค้าระหว่างประเทศซึ่งชนิดสัตว์ป่าและพืชป่าที่ใกล้สูญพันธุ์หรือ cites เป็นการประชุมที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกๆ สองถึงสาม ปี ปีนี้มีไทยเป็นเจ้าภาพมีตัวแทน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ประเทศเข้าร่วมนะครับโดยเลบานอนเป็นประเทศที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ที่เข้าร่วมครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับ